หน้าเวทีเสียงเบส
กระแทกลุงยังไม่พักกราฟแดงก็สู้ต่อผมแลกเหมือนเทรด
จังหวะไม่มีพลาดกำไรคือแรงใจไม่ว่าตลาดจะกด หัวใจไม่ขายขาดทุนไม่ถอยประสบการณ์บอกให้
สวัสดีครับ วันนี้วันที่ สิบเก้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับ วันนี้ก็รอนานหน่อยเพื่อสัญญาณการกลับตัวของคริปโตนะครับ ซึ่งตอนนี้ก็เป็นจังหวะที่ดีดกลับขึ้นมาหลังจากที่ช่วงเช้า
ลุงเทรดคริปโต
ยังคง sideway down แต่ตอนนี้มีสัญญาณของการบวกกลับขึ้นมานะครับ ผมก็เลยมาจับสัญญาณว่าราคากำลังดีดกลับขึ้นมา แล้วก็ดูเหมือนว่าหลายๆตัวนั้นมีโอกาสที่เป็นสีเขียวสลับสีแดงนะครับ เดี๋ยวลองไล่ดูนะครับ แต่ว่าไปดูอ้างอิงที่ที่เมื่อคืนนี้นะครับ ดาวโจนส์นั้นบวกขึ้นมา เมื่อคืนนี้เป็นสัญญาณของการบวกขึ้นมาของดาวโจนส์นะครับ และก็เป็นสัญญาณของ อาร์ เอส ไอ นะครับ ที่กำลังค่อยๆดีดกลับขึ้นมา เพราะฉะนั้นในค่ำคืนนี้ราคาจะต้องดีดกลับขึ้นไปอย่างแน่นอนนะครับ เพราะฉะนั้นตอนนี้ราคายังคงจะต้องดูจังหวะที่มันจะต้องเด้งตรงเส้นกึ่งกลางเส้นที่หนึ่งของของดาวโจนส์นะครับ จะต้องมาเด้งที่ตรงนี้ก่อนครับ แล้วตรงนี้มันจะมันจะมันจะเป็นยังไงครับ ก็มันมันยังมีโอกาสที่จะลงได้อีกนะครับ จนกว่าที่จะมาชนที่เส้นกึ่งกลางหัวจะแบนแล้วก็เด้งขึ้นไปนะครับ เพราะฉะนั้นก็ต้องทำใจให้หน่อยนะครับ ราคามันอาจจะลงมาแรงนะครับค่ำคืนนี้ดาวโจนส์อาจจะลงมาแรงหน่อย แล้วก็ดีดกลับขึ้นไปนะครับ ซึ่งยังไงก็จะต้องดีดกลับขึ้นไป เพราะว่ามันจะต้องเป็นตัวนำของตัวคริปโตนะครับ ทีนี้เมื่อเราทราบเช่นนี้แน่นอนก็ต้องเป็นจังหวะขาขึ้นของคริปโตนะครับ อ้างอิงไว้เช่นนี้นะครับ ทีนี้นะครับจังหวะเราก็มาดูว่าตัวคริปโตเป็นจังหวะขาขึ้น และจะต้องทำกำไรอย่างไร เข้าช้อนซื้ออย่างไรนะครับ เข้าไปดูกันนะครับจาก time frame หนึ่งชั่วโมงนะครับ ราคายังคง sideway ขึ้นไป และก็กำลังที่จะพิจารณาจะพุ่งขึ้นไปนะครับ โดยนะครับสัญญาณของ อาร์ เอส ไอ นั้นเป็นจังหวะกำลังจะขึ้นทะลุขึ้นไปยืนบนเหนือเส้น สัญญาณนั่นเองนะครับ ราคาจะค่อยๆ sideway ขึ้นไปทะลุขึ้นไป แต่นะครับในการที่จะเป็นสัญญาณพุ่งขึ้นไปนั้น คืนนี้นะครับจะต้องเป็นแท่งเทียนเขียวยาวขึ้นไปนะครับ เป็นแท่งเทียนเขียวยาวขึ้นไป ซึ่งไปสามารถทะลุเส้นที่หนึ่งนะครับ แล้วก็จะไปทะลุเส้นที่สอง เพราะฉะนั้นก็ยังคงเป็นจังหวะที่เก็งกำไรขึ้นไป และตรงนี้ก็เป็นจังหวะที่เขามาชนตรงนี้เรียบร้อยแล้ว ก็คือเกิด Bollinger Band นะครับ Bollinger Band แล้วก็ Linear Regression เรียบร้อยแล้ว ทีนี้ราคาก็จะค่อยๆ sideway ขึ้นไปนะครับ ดูแค่นี้นะครับลุงก็อยากให้เห็นแค่นี้นั่นเอง เพราะนั้นลุงก็เลยมาแนะนำว่าเข้าช้อนซื้อแล้วก็ทำกำไรขึ้นไปนะครับ ก็ลองพิจารณาดูนะครับอย่าเชื่อลุงแต่ว่าท่านจง ใช้ จินตนาการว่ามันจะเป็นเช่นนี้ในการพุ่งขึ้นไปนะครับ เมื่อมันเป็นเช่นนี้ เมื่อราคาของคริปโตเป็นเช่นนี้ราคากำลังพุ่งขึ้นไป แน่นอนว่าหลายตัวเราจะเข้าเก็งกำไรนะครับ อย่างตัวเล็กๆน้อยๆอย่างตัว ETH นี่ไม่เยอะไม่เล็กไม่น้อยนะครับตัวใหญ่นะครับขึ้นไป เก้าหมื่น เก้าหมื่น บาทจะไปที่ เก้าหมื่น ที่เท่าไหร่นะครับ ก็ดูแล้วก็จะไปที่ หนึ่งแสน บาทโดยไม่ช้านะครับ ก็จะค่อยไซด์เวย์ขึ้นไป จาก เก้าหมื่นสองพัน บาทก็จะขึ้นไป เก้าหมื่นแปดพัน บาทนะครับก็ขึ้นไป เก้าแสน ไอ้เก้า เก้า ไปถึงแสนบาทในที่สุดนะครับอันนี้ก็ ค่อยๆจับตาดูนะครับจังหวะขาขึ้นนะครับ แล้วเราก็ไล่มาดูเรื่อยๆนะครับเอ๊ะเราจะมาดูตัวไหนดีแน่นอนก็ต้องดูที่มีโอกาสที่ทำกำไรอย่าง IOST นะครับตัวนี้เป็นแนวโน้มใด ก็ถือว่าเป็นจังหวะที่กำลังจะดีดกลับขึ้นไปถ้า อาร์ เอส ไอ วิ่งชนเส้น Signal นะครับ ตอนนี้ก็คือว่าเป็นโอกาสที่เข้าเก็งกำไรนะครับ ถามว่า มันยังมันยังมันยังไม่ลงยังมันยังลงยังไม่สุดมันจะต้องเป็นยังไงล่ะลุง ถ้ามันจะลงสุดมันก็ต้องมาแตะด้านล่างของเส้น Bollinger Band กับ Linear Regression นะครับ แต่ว่าตอนนี้มันเหมือนว่ามันต่ำสุดแล้วนะครับต่ำสุดซึ่งมันก็จะเป็นจังหวะ sideway up ขึ้นไปไปที่หนึ่งแล้วก็ไปที่สอง ถ้าจะทำกำไรนะครับอันนี้ก็ อันนี้ก็อยู่ที่ท่านนักลงทุนพิจารณาดูแล้วกันนะครับ ส่วนลุงก็บอกว่า มันเป็นจังหวะที่จะดีดกลับขึ้นไปแล้วตามตามกำไรได้อย่าง แน่นอนนะครับ แล้ว หลายๆตัวจะเป็นยังไงล่ะลุงอ่ะเซนก็จะเป็นจังหวะขาขึ้นกลับขึ้นไปนะครับ เซนขาขึ้น การบีบตัวเข้าไปหากันของมูลค่า Bollinger Band นะครับ เขาบีบตัวเข้ามาหากันแล้วราคากำลังเลือกข้างพุ่งขึ้นไปยืนยันด้วย อาร์ เอส ไอ นะครับ เส้นกำลังจะดีดกลับขึ้นไปที่กึ่งกลาง แล้วก็มันอยู่ใกล้ที่จะ พุ่งขึ้นไปนั่นเองนะครับ ถ้าเกิดถ้าเกิดเราอยากจะได้กำไรก็เข้าช้อนเซ็นเอาไว้และราคามันจะพุ่งขึ้นไปนะครับ ก็ลองเสี่ยงดูนะครับ มาที่ซิลิก้านะครับซิลิก้าเป็นโอกาสที่มัน เป็นจังหวะที่จะดีดกลับขึ้นไปถ้า อาร์ เอส ไอ พุ่งขึ้นไปบนเส้น ข้ามเส้นสัญญาณให้ได้นะครับ เพราะฉะนั้นแน่นอน ในตัวนี้มีโอกาสที่จะดีดกลับขึ้นไปนะครับ เส้นที่หนึ่งเส้นที่สอง เป็นไปตามสัญญาณนะครับ มันก็อยู่ที่ท่านนักลงทุนจะ เชื่อ หรือจินตนาการไปได้ว่าโอกาสมันจะเป็นเช่นนั้น แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นท่านต้องมีความเชื่อนะครับ ท่านต้องมีความเชื่อเท่านั้นนะครับท่านนักลงทุนครับ ดูกาล่าจังหวะโอ้เห็นไหมครับว่าที่ผ่านมามันเป็นแนวโน้มที่ลุงบอกแล้วว่ามันมีโอกาสที่จะดีดกลับขึ้นไปที่เส้นที่หนึ่งแล้วก็เส้นที่สองแล้วก็มันจะต้องทะลุเส้นสัญญาณทะลุขึ้นไปก็อีกประมาณก็ประมาณสักวันสองวันนะครับลุงถึงไม่รีบทำคลิปออกมานะครับก็ต้องดูจังหวะและโอกาสต่างๆมันจะค่อยๆเป็นไปตามที่ลุงเล่าให้ท่านฟังหลายคนก็บอกว่าเอ๊ะทำไมลุงคอยดูจังหวะการดีดกลับขึ้นไปแล้วมันจะเป็นอย่างนั้นหรือเปล่ามันจะเป็นอย่างที่ลุงจินตนาการว่ามันจะดีดกลับขึ้นไปอย่างนั้นหรือเปล่าแต่ลุงเชื่ออย่างนี้นะครับว่าราคากำลังตอนนี้หลายๆตัวลงมาชน Bollinger Band และ Linear Regression เป็นจำนวนที่จะต้องดีดกลับขึ้นไปเองดูตัวอย่างแล้วกันนะครับเราจะดูว่ามันมามาเจอกันยังไงนะครับโดยนะครับใส่เครื่องเครื่องมือเข้าไปนะครับใส่ Linear Regression เข้าไปแล้วก็ดูว่ามันถึงจุดต่ำสุดที่มันจะทำได้หรือยังนะครับมันจะเป็นอย่างที่ลุงเข้าใจหรือเปล่าและมันเป็นอย่างนั้นหรือเปล่านะครับมาดูกันนะครับจังหวะมันก็เป็นเช่นนั้นนะครับโอ้โหตอนนี้ราคาก็กำลังจะพุ่งขึ้นไปมันยังไม่พุ่งขึ้นไปหมายว่ามันยังไม่เจอกรอบที่ดีนะครับตัวนี้เราเอาตัวนี้ผิดนะครับเราก็ต้องใส่ตัว linear regression เข้าไปให้ตัว Bollinger Band เข้าไปนะครับเราต้องใส่ Bollinger Band เข้าไปนะครับแล้วก็ใส่ดูเหมือนว่ายังไม่ถึงจุดที่มันจะต้องเป็นนะครับมันยังไม่ใช่จุดที่มันจะต้องเป็นไปนะครับต้องค่อยๆใจเย็นก่อนนะครับมันยังไม่เป็นไปตามจังหวะนั้นนะครับมันยังไม่เป็นจังหวะที่จะต้องพุ่งขึ้นไปนะครับเพราะว่ามันมาชนแต่ว่าแน่นอนว่ามันจะไปอีกนานนะครับทีนี้ถ้าดูจากแนวโน้มตรงนี้มันยังมีโอกาสที่จะลงต่อนะครับทุกคนครับพอมันเลือกข้างขาลงนะครับมันลงมาที่หนึ่งนะครับไอมาที่สองแล้วก็จะต้องมาลงที่สามเพราะฉะนั้นตอนนี้ก็คือโอ้โหแนวโน้มยังเป็นโอกาสขาลงนะครับท่านนักลงทุนครับคือถ้าเราดูแนวโน้มให้เป็นนะครับต้องระมัดระวังให้ดีนะครับมันยังมีโอกาสที่จะลงต่อนะครับนั่นหมายความว่าปีใหม่นี้ราคายังคงจะต้องลงต่อ เกิดโอ้โหเกิด เกิดความ ราคานะครับพอดูเสร็จสับดูจังหวะของ จาก การที่ราคาลงมาแล้วนี่โอ้โหเป็น จังหวะที่จะลงต่อนะครับทุกคนครับ ตอนนี้ก็คือว่ามันมีโอกาสที่จะพุ่งขึ้นไปไปไปดูจังหวะของ KUBCOIN นะครับ KUBCOIN ก็กำลังดีดกลับขึ้นไปแต่ว่า ก่อนที่มันจะขึ้นไปมันจะต้อง มันจะต้องมาชน ชนตัวตัวนี้มันจะต้องมาชนนะครับแล้วก็จะดีดกลับขึ้นไปนะครับ เป็น Bollinger Band กับ Linear Regression นะครับ ท่านต้อง ดูให้ดีนะครับมันจะดีดกลับขึ้นไปที่เส้นที่หนึ่งแล้วก็มาที่เส้นที่สอง ก็ขึ้นไปที่เส้นที่สาม ตอนนี้เป็นจังหวะอันดีนะครับที่มันมาชนที่ตรงนี้นะครับสลับ KUBCOIN ก็ถือว่า ดูจากสัญญาณและ KUBCOIN จะขึ้นเร็วกว่าเพื่อน เพราะว่ามันประจบ ประจวบเหมาะที่เกิดสัญญาณ Bollinger Band แล้วก็ Linear Regression เพราะนั้นจะดีดกลับขึ้นไป สำหรับตัวนี้ คลิปนี้ลุงก็กาว KUBCOIN แล้วกันนะครับส่วนตัวอื่น delete ไปแล้วกันนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็กาว KUBCOIN แล้วกัน เพราะว่ามีโอกาสที่จะเด้งกลับขึ้น ก็ท่านนักลงทุนก็โปรดพิจารณานะครับ ส่วนนะครับวิธีการนั้น ท่านจะเชื่อหรือไม่เชื่อนะครับก็ต้องมี ท่านต้องมีศีลนะครับ มีศีลมีทานนะครับ มีภาวนานะครับ ศีลทานภาวนานะครับสิ่งนี้ เป็นตัว หลักในการดำรงชีวิต ก็ลองพิจารณาดูนะครับท่านนักลงทุนครับ ยังไงก็ขอเป็นกำลังใจให้กับทุกท่านนะครับ ทั้งหมดที่ลุงเล่ามาตั้งแต่ต้นนะครับมันเป็นสัญญาณขาลงนะครับ เป็นสัญญาณขาลงยกเว้นตัว KUBCOIN ที่เป็นสัญญาณขาขึ้นจริงๆนะครับ เป็นสัญญาณขาขึ้นจริงๆนะครับ เพราะฉะนั้นท่านนักลงทุนโปรดพิจารณาด้วยนะครับ ที่ลุงอธิบายท่านฟัง คือมันเป็น จุด ต่ำสุดที่ไม่ ไม่ใช่ ไม่ใช่เป็น Bollinger Band กับ Linear Regression แต่มันเป็น Bollinger Band อย่างเดียว คือ มันยังคงเป็น Bollinger Band ตรงนี้อย่างเดียวนะครับ ซึ่งมันต้องรอจังหวะที่จะลงมาชนตรงนี้ ต้องดูจังหวะถัดไปก่อนนะครับถ้ามันดีกลับขึ้นไปแล้วก็ ต้องทำกำไรแค่นี้นะครับ แต่ว่าถ้าเกิดมันไม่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 ลงมาอีกก็ ก็มีโอกาสที่ดีนะครับเพราะฉะนั้นก็ฝากท่านนักลงทุนแก้ไขด้วยนะครับ ใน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 ทุกตัวนะครับเมื่อกี้เราก็แนะนำว่าตัวกาวที่เราจะกล่าวก็คือตัว KUBCOIN นะครับ ฝากท่านนักลงทุนไว้ด้วยนะครับ โปรดพิจารณานะครับอย่า อย่าดราม่า ก็ ใช้ ความเชื่อส่วนบุคคล ใช้สติใช้ ความคิดนะครับแล้วก็ ค่อยๆใจเย็นนะครับอย่า ใช้ ความไม่ดีก็คือต้องคิดดีทำดีพูดดีปฏิบัติดีนะครับแม้ว่า จังหวะตอนนี้ก็คือเป็นจังหวะที่ ถ้าเป็นโอกาสที่จะทำการคัดลอสหรือ ทำการ ต้องคัดลอสที่ตรงนี้นะครับเราก็มารอรับที่ข้างล่างสุดนะครับ เป็นสไตล์ของ การ วางกลยุทธ์นะครับ อยู่ที่ท่านนักลงทุนพิจารณาด้วยนะครับ ฝากไว้ให้คิดนะครับอย่าไปซีเรียสกับมันนะครับ แล้วก็ยังไงก็เป็นกำลังใจให้ทุกท่านสม่ำเสมอนะครับไว้พบกันในคลิปถัดไปสวัสดีครับ
มาดูรายละเอียดของช่องของลุงเทรดคริปโตนะครับว่าดูยังไง ตรงนี้เราก็จะดู ตรงคำว่าเพิ่มเติมนะครับ ตรงนี้ตรงคำว่าเพิ่มเติม พอคลิกเข้าไปก็จะมีขึ้นมาถ้าเป็นของ YouTube ของ iPad ก็จะมีด้านข้างนะครับ ว่ามีอะไรบ้างนะครับเข้าไปที่เพิ่มเติม ลุงก็จะเขียนไว้นะครับว่ามีอะไรบ้างนะครับ เปิดบัญชี ลงทุนง่ายๆนะครับกับ บิทคับ นะครับลิงก์นี้คลิกไปได้เลยนะครับ แล้วก็ คำเชิญชวนให้เป็นสมาชิก Open Source ของ ไลน์ นะครับก็คลิกเข้าไปที่ตรงนี้นะครับ นอกนั้นก็เป็นรายละเอียดของลุงเฉยๆนะครับ ก็ให้ท่านได้รับทราบเอาไว้นะครับ ในคลิปแต่ละคลิปนี้เขาจะมีรายละเอียด ให้ดูนะครับ ถ้าเราย่อคลิป ลงมาแค่นั้นเองนะครับก็ฝากไว้ด้วยนะครับ
ลุงเทรดคริปโต
<gasps> ว้าว
Oh.
นี่
Looks like a breakout setup.
ถ้าทะลุสี่หมื่นสามได้ยาวเลย
Oh, alert just popped.
สัญญาณบอกทะลุแนวต้านแล้ว
Boom, look at that candle.
ไปแล้วจริงๆดีใจ
Just like us.